พี่ฮะช่วงนี้เกมโดราเอมอนเหมือนใกล้จะจบแล้วตอนนี้พี่จะหาเกมอะไร มาเล่นต่ออะฮะ ตอนนี้งั้นเหรอ หาเกมอะไรเล่นดีอะ อยากหาเกมที่มันมี mod ภาษาไทยเราจะได้ไม่ต้องแปลอะไรมากมายนะ นั่นเกมอะไรเหรอฮะเกมอะไรอะเหรอ เท่าที่ เล็งๆไว้นะ ก็จะมี เกมแนวอะไรนะแนว JRPG ของ Square Enix นะที่มองไว้ตั้งแต่แรกเลย เดี๋ยวเราลอง search หาชื่อเกมกันดูไหม ชื่อเกมเขาชื่ออะไรนะ Valkyrie Valkyrie งั้นเหรอ ชื่อ Valkyrie Elysium ป่ะฮะพี่ ใช่นั่นแหละ <laughs> มันรู้กันเลยว่ะเฮ้ย <laughs> ไหนดูซิ Val V A L Kyrie อ่ะเจอแล้วนะ นี่เหรอ ใช่แล้วครับพี่โอ้ราคา เขาฉุดฉาดนะ Valkyrie Elysium จะเป็นแนวที่เราชอบเล่นด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะมี mod ภาษาไทยหรือเปล่า mod ภาษาไทยสิ่งที่ผู้แนะนำของคุณกล่าวอะ เป็น mod จาก น่าจะใช่ของไม่พร้อมไม่แจกหรือเปล่าฮะ แล้วก็ดูบทวิจารณ์แล้วก็ โอ้ 80/100 นะ RPG Fan Gaming 10 Noisy Pixel โอ้ พี่จะจัดไหมฮะ ราคามันก็ฉูดฉาดนะ เดี๋ยวดูซิเนี่ยไม่มีภาษาไทยแต่ว่าเราใส่ mod ได้งั้นเหรอ แต่เดี๋ยว เราจะมี demo ให้เราลองเล่นไหม <laughs> ดูเหมือนจะมีนะฮะ ไหนวะ ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำ โอ้คนนี้เขาก็แนะนำความเห็นต่างๆก็มีหลากหลายนะ บทวิจารณ์ล่าสุดแง่บวกเป็นอย่างมาก แต่เราก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะสำหรับบทวิจารณ์ดูไปงั้นแหละนะ ก็ อ่ะลองดูแล้วกันนะ พี่จะจัดจริงๆเหรอฮะเอาจัดสิรออะไร
古の時代、
ก่อนที่ความทรงจำของมนุษย์จะเป็นความหมายของการรับรู้สิ่งใดๆ
主神オーディンは兄弟たちと力を合わせ、
โอดินบิดาผู้เป็นพ่อของเราทวยเทพ
原初の巨人を倒し、
และพี่น้องของเขาได้รวม พลังเพื่อสังหารเยเมีย
世界を創造した。
ยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่สร้างโลกลงสำเร็จ
大樹ユグドラシルのもと、
ภายใต้ร่มเงาของอีเดซิล
深海、
พระเจ้าและมนุษย์อาศัยอยู่ด้วยกันในอาณาจักรแอสการ์ดมิดการ์ดและนิฟเฟลแฮม
地上界、冥界、そこに暮らす神々や人間、それらすべての命が生まれた。
そして
แต่ว่าการดำรงอยู่อย่างสันตินั้นไม่ยั่งยืนเลย
幾世相を経たある平穏は破られた。
หมาป่าขนาดมหึมา นามว่าเฟเรียกับเขี้ยวน่ากลัวของเขา
神狼フェンリルが世界に牙を向いたのだ。
ออกมาสู่โลก คุกคามสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
神々の居城へ攻め寄せた神狼の軍勢を
โอดินได้รุกขึ้นสู้หมาป่าดุร้ายและกองกำลังของมัน
主神は迎え撃
ในแอสการ์ดแต่ในไม่ช้าความขัดแย้งนี้ก็ปกคลุมโลกทั้งใบในสงครามและความโกลาหล
つ。世界全土を巻き込む深海戦争の始まりだ。戦いは長きにわたり、
การต่อสู้ดำเนินไปอย่างไม่ลดละแยกทะเลและแผ่นดินออกจากการสูญเสียชีวิตนับไม่ถ้วนและโลกต้องเผชิญกับความพินาศอย่างที่สุด
海は荒れ、大地は裂け、多くの命が消え果て、世界は崩壊していった。それでもなお決着はつかない。
มันไม่มีสิ่งใดๆจะแก้ไขข้อขัดแย้งนี้ลงได้เลย
その日は
จนกระทั่งวันหนึ่ง
訪れた。幾多の激突の末、
จุดไคลแม็กซ์ของการต่อสู้ที่โหดร้ายเฟเรียจมเขี้ยวของมันเข้าไปในลำคอของโอดินฉีกหลอดลมของเขาจนขาด
神狼の牙は主神の喉笛を裂き、主神の槍が
แต่โอดินก็แทงกะโหลกของสัตว์ร้ายด้วยหอกกุงเนียของเขาเพื่อเอาคืน
神狼の眉間を貫く。両者は瀕死の傷を負い、
จนท้ายที่สุดแล้วทั้งสองก็ไม่สามารถสู้ได้อีกต่อไป
深海戦争は
แต่ก็ไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดสงครามของแอสการ์ดแต่อย่างใด
終わりを告げた。しかし崩壊は止まらず、
อย่างไรก็ตามการทำลายล้างไม่ได้หยุดลง
ついには終末を告げる角笛、
เสียงแตรก็ดังก้องไปทั่วดินแดน
ギャラルホルンが
หมายจะประกาศถึง
吹き鳴らされた。
สงครามสุดท้ายของทวยเทพที่เป็นเสมือนจุดจบของทุกสรรพสิ่งที่กำลังมาถึง
巫女の予言書を紐解いた主神は知っていた。
โอดินรู้ดีว่าโลกกำลังตกอยู่ในอันตรายจากแร็กนาร็อก
すでに世界は終末、Ragnarok の渦中にあることを。
ด้วยความรู้ในขณะที่เขาอยู่ภายใต้คำทำนายของเราผู้อย่างรู้นั้น
それは
เป็นคำพยากรณ์ที่ทำนายถึงจุดจบของทุกสิ่งในโลกก่อนจะกลับคืนสู่ความว่างเปล่า
予言されていた終焉。すべては黄昏、虚無へと進んでいく。主神オーディンは
และในพยายามครั้งสุดท้ายที่จะท้าทายชะตากรรมในครั้งนี้
滅びの予言に抗うべく、残された力をもって
โอดินได้สร้างกลุ่มเทพเจ้าขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
新たな神族を創造した。
และเทพเจ้าเหล่านั้นก็คือ เรานี่เองนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Valkyrie Elysium
Once I wandered through midnight, never ending searching for the truth. Pain kaleidoscoping into a flutter of fate. Come light the way, cacophony, full in tune. Let me help you wash away your sin. Even all the darkest souls can start again. All the fear you're holding deep within. Take my hand, I'll guide your way to salvation.